คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานค่ะเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านอาหารและเครื่องดื่มระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกับบริษัท ดิอาจิโอ โมเอท เฮนเนสซี่ประเทศไทยจำกัดโดยมีคุณเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์รองปลัดกระทรวงแรงงานนะคะรักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะเข้าร่วมคุณพิพัฒน์เปิดเผยบอกว่าในปัจจุบันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติชุมชนและประชาชนก็ทำให้มีการแข่งขันสูงดังนั้นทุกภาคส่วนควรมีความร่วมมือเพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการให้มีสมรรถนะสูงเพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะคะซึ่ง เรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานก็ทำมาอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดก็ได้มีการ ตกลงร่วมกันนะคะที่จะจัดฝึกอบรมหลักสูตรบาร์เทนเดอร์มืออาชีพให้กับแรงงานหรือผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนจำนวนร้อยคนค่ะยี่สิบหกพฤศจิกายนห้าสิบคนนี่ไปต่างจังหวัดนะคะทั้งกรุงเทพยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ที่ขอนแก่นแล้วก็ยี่สิบห้ามีนาคมหกแปดจำนวนห้าสิบคนที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามจังหวัดชลบุรีค่ะ